สวัสดีครับ ผมชื่อนายเฉลิมชน เธียรอำไพพรรณ รหัสนักศึกษา 66151420 สาขาพลศึกษาครับ วันนี้ผมมีเครื่องดื่มดีๆ มาแนะนำเสนอนะครับผม นั่นก็คือกาแฟเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่นะครับ ในรูปแบบกระป๋องนะครับ ที่หลายคนคุ้นเคยกันดี ราคาประมาณ 16 บาทเองนะครับผม หาซื้อได้ง่ายมากนะครับผม น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 180 มิลลิลิตรนะครับผม ส่วนประกอบสำคัญนะครับ กาแฟคุณภาพเข้มข้น น้ำตาลนม และครีมเทียมนะครับ รสชาตินะครับผม เข้มข้น หอม มัน กลมกล่อม สไตล์เอสเปรสโซ่แท้เลยนะครับ ประโยชน์นะครับ เติมความสดชื่นและความกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวัน ช่วยเพิ่มสมาธิและความตื่นตัว เหมาะสำหรับคนทำงาน หรือนักศึกษา หรือคนที่ต้องการใช้พลังสมอง กระป๋องเล็กพกง่าย แช่เย็นแล้วยิ่งอร่อย มีขายจำหน่าย มีทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อ เช่น เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัส หรือแฟมิลี่มาร์ท รวมถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับผม ถ้าใครกำลังหากาแฟกระป๋องรสชาติเข้มข้น ราคาเบาๆ และหาซื้อง่าย ผมแนะนำเลยครับ เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่กระป๋องนะครับผม ตอบโจทย์ทั้งความอร่อยและความสะดวกสบายครับ ขอบคุณครับ